สวัสดีค่ะคุณผู้ชม กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Carternativethailand Channel ที่ไม่พลาดการอัปเดตข้อมูลข่าวสารด้านรถยนต์จากทั่วทุกมุมโลก และในวันนี้เรามีข่าวรถยนต์รุ่นใหม่ที่เพิ่งเปิดตัวกันไปสดๆร้อนๆ มาฝากคุณผู้ชมเหมือนเช่นเคย ไปชมกันเลยค่ะ เปิดตัวอย่างเป็นทางการเรียบร้อยโรงเรียนอเมริกันแล้วค่ะสำหรับ Ford F-150 Lightning รถกระบะ Full Size รุ่นใหม่ที่ขับเคลื่อนด้วยขุมพลังไฟฟ้าล้วนแบบ 100% โดยสามารถให้กำลังสูงสุดถึง 563 แรงม้า มาพร้อมแรงบิด 1,050 นิวตันเมตร ซึ่งมากกว่า Ford F-150 ทุกรุ่นที่เคยผลิตมา และที่สำคัญยังขับขี่ได้ไกลถึง 483 กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟเต็ม 1 ครั้ง Ford F-150 Lightning ถูกพัฒนาขึ้นบนแพลตฟอร์มพื้นฐานของ Ford 150 รุ่นขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์สันดาปภายใน แต่ Ford 150 Lightning ขับเคลื่อนด้วยขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้า 2 ชุด ที่ล้อหน้าและล้อหลัง โดยในรุ่นที่ติดตั้งแบตเตอรี่ Extended Range แบตลูกใหญ่ มีระยะในการขับขี่ถึง 483 กิโลเมตร หรือประมาณ 300 ไมล์ต่อการชาร์จไฟ 1 ครั้ง ส่วนรุ่นแบตเตอรี่มาตรฐาน มีระยะการขับขี่ 370 กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟ 1 ครั้ง ตามมาตรฐาน EPA ของประเทศสหรัฐอเมริกา สำหรับในรุ่นล้อขนาด 18 นิ้ว มีความสามารถลากจูงสูงสุดถึง 4,500 กิโลกรัม และรองรับน้ำหนักบรรทุกได้ถึง 900 กิโลกรัม โดยในรุ่น XLT และ Lariat ต้องติดตั้งแบตเตอรี่เสริมแบบ Extended Range รวมถึงอุปกรณ์ Max Trailer Tow Package เพื่อการลากจูงโดยเฉพาะ ที่สำคัญ Ford 150 Lightning ยังทำหน้าที่เป็นแหล่งสำรองไฟฟ้า โดยระบบ Ford Intelligent Backup Power สามารถเปลี่ยนรถให้เป็นพลังงานสำหรับบ้านได้ กรณีที่ไฟดับหรือขัดข้อง โดยสามารถจ่ายกำลังไฟให้กับอุปกรณ์ต่างๆ ได้สูงสุด รวมกัน 9.6 กิโลวัตต์ และจะสลับกลับมาชาร์จรถอีกครั้งเมื่อไฟมา โดยฟอร์ดเผยว่า หากในบ้านมีการใช้กระแสไฟฟ้าประมาณ 30 กิโลวัตต์ชั่วโมงต่อวัน ตัวรถจะสามารถจ่ายไฟได้ถึง 3 วันเต็ม สำหรับรุ่นที่ติดตั้งแบตเตอรี่แบบ Extended Range ความสามารถในการใช้พลังงานของ Ford F-150 Lightning ไม่ได้จำกัดอยู่ที่บ้านเท่านั้น ด้วยระบบ Pro Power On Board ที่มีช่องจ่ายไฟฟ้าในตัวสำหรับจ่ายไฟฟ้าให้กับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์และเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ได้โดยตรง โดยในรุ่น Lariat และ Platinum สามารถจ่ายกำลังไฟได้สูงสุด 9.6 กิโลวัตต์ ผ่านจุดจ่ายไฟ 2.4 กิโลวัตต์ บริเวณใต้ฝากระโปรงหน้า และ 7.2 กิโลวัตต์ ที่กระบะท้าย การชาร์จไฟ Ford ได้ให้เครื่องชาร์จขนาด 80 แอมป์เป็นอุปกรณ์มาตรฐาน และสามารถชาร์จแบตเตอรี่ลูกใหญ่แบบ Extended Range จากระดับ 15-100%ในเวลา 8 ชั่วโมง และในกรณีที่ชาร์จเพียง 1 ชั่วโมง จะสามารถขับขี่ได้ประมาณ 48 กิโลเมตร รวมทั้งยังรองรับระบบชาร์จด่วนแบบ DC ขนาด 150 กิโลวัตต์ จากระดับ 15-80%จะใช้เวลาประมาณ 41 นาที และหากชาร์จเพียง 10 นาที ก็สามารถขับขี่ได้ประมาณ 87 กิโลเมตร ด้วยข้อดีจากการที่ Ford F-150 Lightning ไม่มีเครื่องยนต์ ส่งผลให้ใต้ฝากระโปรงหน้า มีพื้นที่เก็บสัมภาระมากถึง 400 ลิตร และยังรองรับน้ำหนักบรรทุกได้ถึง 181 กิโลกรัมทีเดียว Ford F-150 Lightning รุ่นย่อย Lariat และ Platinum ยังมาพร้อมกับเทคโนโลยี Sync เวอร์ชัน 4A ซึ่งเป็นอินเทอร์เฟซที่ทันสมัย สวยงามด้วยหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ 15.5 นิ้ว ถูกออกแบบมาเพื่อปรับให้เข้ากับพฤติกรรมของผู้ขับขี่ โดยสามารถสั่งการด้วยเสียงที่เป็นธรรมชาติมากขึ้น พร้อมรองรับแอปพลิเคชันยอดนิยม ไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay Android Auto Amazon Alexa และ Sync App Link ทันสมัยด้วยฟีเจอร์ Intelligent Range คำนวณระยะวิ่งที่เหลือจากพลังงานที่ใช้ตามน้ำหนักบรรทุก การลากจูง การจราจร และสภาพอากาศได้อย่างแม่นยำ ช่วยให้ผู้ขับขี่มั่นใจได้ว่าจะไปถึงจุดหมายได้อย่างแน่นอน นอกจากนี้ Ford F-150 Lightning ยังมีฟีเจอร์สุดล้ำที่ชื่อว่า Blue Cruise ระบบขับขี่อัตโนมัติระดับ 2 ของ Ford ที่ช่วยให้การขับขี่บนทางหลวงได้โดยไม่ต้องจับพวงมาลัยเมื่อเดินทางไกล จึงช่วยให้ผู้ขับขี่ลดอาการเมื่อยมือ โดยมีกล้องตรวจจับใบหน้าผู้ขับขี่ ว่าพร้อมจะเข้ามาควบคุมรถ เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินได้หรือไม่อีกด้วย Ford F-150 Lightning มาพร้อมโหมดขับขี่ที่สามารถเลือกใช้งานได้ถึง 4 โหมดได้แก่ Normal Sport Off-road และการลากจูง นอกจากนี้บริเวณใต้ท้องรถยังมีการติดตั้งแผ่นโลหะกันกระแทกเพื่อป้องกันแบตเตอรี่และมอเตอร์ด้านใน เมื่อขับขี่ไปบนเส้นทางที่เป็นออฟโรด ในขณะที่ตัวแบตเตอรี่ยังมีการห่อหุ้มด้วยปลอกกันน้ำ โดยได้มีการทดสอบภายใต้อุณหภูมิที่ติดลบ จึงมั่นใจได้ว่าแบตเตอรี่จะไม่ชำรุดในทุกสภาวะการขับขี่อย่างแน่นอน โดย Ford F-150 Lightning ตั้งราคาจำหน่ายสำหรับรุ่นเริ่มต้นไว้ที่ 5,974 ดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 1,250,000 บาท ส่วนรุ่นกลางเริ่มต้นที่ประมาณ 52,974 ดอลลาร์สหรัฐ หรือ 1,660,000 บาท และรุ่นท็อป 90,000 ดอลลาร์สหรัฐ หรือราวๆ 2,800,000 บาท ก่อนจากกันไป ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อติดตามข่าวสารรถยนต์แบบอัปเดต จาก Channel Carternativethailand รวมถึงช่องทาง Facebook Fanpage และเว็บไซต์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ